สวัสดีนะจ๊ะ Tutaphafan จ้า มาค่ะ เอ้ยนะพาต้มกาแฟมาเด้อ เอ้ยก็เพิ่งเข้าบ้านมาเมื่อกี้นี่ค่ะ มาต้มกาแฟกินก่อนเนาะ เอาค่ะนี่หม้อกาแฟเอ้ยเอา ต้มกาแฟนี่บ่ค่ะ ไว้ต้มหกแก้วก็ ใส่ไปสามช้อนพอดีแล้วก็ใส่อีกนิดนึงค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความ นะกินอันอ่อนกินแก่ของอันแต่ละบ้านเนาะจ้ะเนาะ ทากาแฟแล้วก่อน เบิ่งอากาศข้างนอก เบิ่งถ้าว่าแดดยังออกอีเอิ้นนภาไปนั่งข้างนอกนะจ๊ะเด้อ เบิ่งถ้าเอ้ยเอ้ยถ่ายให้เบิ่งนี่ค่ะแดดออก นี่พี่แดดจ้าพี่แดด อากาศก็กำลังดีค่ะพอดีคัก เจ้าน้อยก็กาแฟกันแล้วก็เบิ่งเอ้ยนภาไปนั่งข้างนอกค่ะเด้อเจ้าน้อยเด้อ อันน้ำหอมอะค่ะกาแฟก็ได้เบิ่ง มาฟังเสียงอัน <coughs> โทษจ้ะ อันนี้ก็หม้อต้มกาแฟเฮียนเอ้ยตุ๊กตาพาฝันค่ะ อยากคือพ่อแม่พี่น้องได้ฟังเสียงอันเสียงต้มกาแฟเนี่ยค่ะเสียงเครื่องต้มเนี่ย เอ้ยก็ถ่ายไปหมดเลยค่ะ <laughs> ตามภาษาเอ้ยบ่ <laughs> อันนี้ก็คลิปเบิ่งแล้วเบิ่งแบบสบายๆด้วยจ้ะเด้อคลายเครียดนะคะ บ่ต้องไปคิดเยอะเนาะค่ะแบบง่ายๆแบบสไตล์เอ้ยตุ๊กตาพาฝันอะถ้ากาแฟแล้วเราเอ้ยนะพาไปนั่งข้างนอกไปนั่งดื่มข้างนอกเนาะมาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเจอกันนะเด้อจ้ะเด้อสวัสดีเด้อจ้า